สวัสดีครับผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดงทรัพย์ดั้มซิ่งครับ มาอยู่กับทีมงานดงทรัพย์เจริญครับผม กับภารกิจ ขุดบ่อเดิมฮะตกแต่งบ่อใหม่เพิ่มความลึก เก็บน้ำให้กับสวนทุเรียนครับ ขั้นแรกก็ต้องเคลียร์ริ่ง ต้นปาล์มมาก่อนนะ ต้นปาล์มใหญ่แล้ว อยู่กับช่างมิตรครับมิเชลแนวน้อย101ครับผม เนี่ย ง่ายไม่ง่ายครับ แต่ว่ายากตอนเก็บแล้วกัน <laughs> อันนี้ต้อง ทำเป็นที่รองแท็กครับ เพราะว่าน่าจะ มีโคลนเยอะหน่อย วันแรกการทำงานครับ อยู่ที่อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายครับ หลังจากย้ายหน้างานโคกหนองนาจาก อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะ มาอยู่ที่หนองคายครับวันนี้ เสร็จจากนี้ก็จะไปลุยงานโคกหนองนากันต่อที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรนะ เกือบจะ 6,000 ชั่วโมงแล้วครับ อายุก็3 ขวบ สำหรับเจ้าโกเบโก้มาร์คเทน เป็นรุ่นท็อปครับกระดูดน้ำมันออโต้ โอ้ กระดกเลยครับ มาดูว่าจะมีปลาไหลไหม ขุดสระกว้างประมาณ 10 เมตร 12 เมตรครับ ยาว 40 ลึกประมาณ 3 เมตร ขอมาจัดให้ครับ เว้นจากงานโคกหนองนาสัก 3-4 วัน แล้วไปลุยโคกหนองนากันต่อกับทีมงานดงทรัพย์เจริญ ต้นใหญ่ครับ น่าจะหลายสิบปีแล้ว ไม่ยอมหักครับ ต้นใหญ่มาก ก็จะล้มยากๆหน่อยครับ เพราะว่ามีปีกสโลปด้วย กลัวปีกหักด้วย หักยอดหักยอดแล้ว มาดูมุมนี้กันครับ ดูช่างมิตรเคลียริ่งก่อน น่าจะมีปลาไหลเนี่ย โอ้ โยกเลยฮะรถ ต้นใหญ่ครับไม่ยอมหักด้วยครับ บ่อนี้ก็ต้องใช้วิชาหน่อยฮะเพราะว่ามีน้ำแล้วก็มีโคลนด้วย ไม่รู้ช่างมิตรว่าจะทำยังไง ไม่หักฮะ รวมตัวนี้ฮะ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ระวังปีกกันเลยจาน หน่วยทำลายครับ เอาลงประมาณ6ต้นนะ กีดขวางกีดขวาง ช่างมิตรก็พยายาม หักปลายฮะ เพื่อจะใช้รองแท็ก ต้นใหญ่ใช้ได้ หาวิธีตั้งลำ <laughs> นี่น่าจะมีปลาไหลเยอะ มาดูต้นต่อไป เดี๋ยวอาจารย์มิตรจะเริ่ม ได้อยู่ได้อยู่ เรียบร้อย เนี่ย แป๊บเดียวครับ